ที่จริงผมก็กะจะอัดคลิปนี้นานแล้วแหละ ห่างหายนะอ๋อเลยสวัสดีเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาอยู่กันใน map ไม่ได้กลับมาอยู่ใน map ดิ วันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Bob is dream กันใน map Forsaken ซึ่งผมก็กะจะอัดคลิปนี้นานแล้วแหละ แต่เตรียมแผนอยู่ ไม่ก็ทำใจอยู่ เราไปเริ่มเข้าคลิปกันเลย โอเค มาอยู่ในด้านดาวน์โหลด ผมก็ไม่ธรรมดาแหละ ดูเงินดูอย่างเงินสิ เนี่ย ประมาณนั้น อ๋อ ลืมบอกไป ผมขอถ่ายปกคลิปปกคลิปก่อน เอ้ย เดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังเลยกัน ไปดูคนอื่นเล่นกันก่อน ปุ๊อ๋อ ผมปรับปรับ hit hitbox ไว้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ตามนั้น ปิดไว้ แต่ hitbox ของการโจมตีก็ยังมีอยู่นะ นะ โอเค ก็ตามนั้น โอเคเซิร์ฟนี้ก็ตามนั้น ผมแน่น่าจะได้เป็นตาต่อไป และนี่อวตารผม และนี่ชื่อผม อืม ถ้าเท่าที่ดูจากคลิปล่าสุดมาไม่ทำคลิปมาถึงสองเดือน ห่างหายหน้าไปก็เพราะว่าสคริปต์คลิป Skibidi Toilet มันไม่ลง เพราะส่วนใหญ่ผมจะทำแต่ดาฟักบูม เอ้ย ดาบูม เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไอ้นั่นอีก เดี๋ยวโดนเหลือง ดาบูม ไม่ได้ทำของคุณดอมหรือคุณเวอร์แลนด์ แต่คุณเวอร์แลนด์บอกว่าจะทำตอนหนึ่งถึงถึงตอนที่ยี่สิบห้า ถ้าเกิดซีรีส์จบ ก็เลยยังไม่ทำของคุณเวอร์แลนด์ แต่อาจจะทำตอนล่าสุดก็ได้ ใครจะไปรู้ ส่วนของคุณก็ก่อนจะไปเริ่มเล่น เดี๋ยวขอมาระบายก่อน ลืมพูดไปเลย ทำไมผมชอบลืมพูดอะไรไปเนี่ย แล้วก็พูดผิดหลายรอบ ก็ขอมาระบายก่อนว่าไอคลิปที่มันไม่ทำนานเนี่ย เพราะว่าคลิปของคุณดาบูมเนี่ย ไม่นั่นเว้ย เป็นน้ำมูกไม่ได้เศร้า คลิปของคุณดาบูมเนี่ยมันไอ้นั่น ถามว่าไงดีล่ะ มันลงช้า ส่วนคลิปของคุณดอมผมก็ไม่ได้ทำ มาระบายดังนี้ก่อน เดี๋ยวขอไปดูต่อละ อ้อแล้วเผื่อใครไอ้นั่น เผื่อใครสงสัยว่าผมเล่นแบบนี้มานานยังก็ ตั้งแต่ประมาณ จะไม่ได้แล้วแต่ปีที่แล้วอะ แต่ไม่ใช่ ไอ้นั่นผู้เล่นเบ ผู้เล่นช่วง prototype หรือ pre alpha prototype ก็คือทดลอง pre alpha ก็คือ ช่วงเกือบช่วงนี้แหละ pre แปลว่าไอ้นั่นครึ่งหนึ่งจะพูดว่า semi ก็ได้เพราะผมก็เก่งภาษาอังกฤษพอควร เพราะผมไม่ใช่ผู้เล่น pre alpha หรือ prototype แต่ผมเป็นผู้เล่นธรรมดาที่เข้ามาเล่นในช่วงอัลฟาผมเลยยังมีแบบ ยังไม่มีพวกไอ้นั่นแต่ผมซื้อท่านี้มาแล้ว ผมจะฟังพวกคนเทศแหละ ก็ตามนั้น โอเคดีดีที่ปรับเสียงแล้ว What the ไอคนที่เป็นเจสันทำไมมันด่าคนอื่นว่า toxic วะทั้งที่เขาแค่ฟันเพื่อเอาเงินกับ เอ็กซ์ พี อ๋อพอเต้นตอน stun ผมไม่ได้ดู แต่มันก็ไม่ได้ toxic ป่ะเรื่องปกติ นะพิมพ์ไป เดี๋ยวขอส่งไปก่อน normal moment แปลว่า ปกติ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละ ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากผมเอาแค่คำพูดที่มันใกล้เคียงเช่น normal moment ที่ผมไอ้นั่นอะเวลาปกติที่ผมพิมพ์ไป อ่า จะเป็นเจสัน เช็คก่อน อยู่โน่น ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นเจสันนี่แหละ ผมเลยยังไม่เก่งมาก เพราะเนี่ยจากผมเพิ่งกลับมาเล่นเจสันด้วยแหละ โอ้ โอ้โห ตามนั้น ผมไม่ได้เก่งอะไรมาก เพิ่งกลับมาเล่นเจสัน อืม ไม่ได้ฆ่าใครเลย ถามจริง โอ้ ผมไม่มีอะไรจะพูด ผมเป็นคน introvert มันรู้สึกว่าเหมือนผมไอ้นั่นอะเล่นธรรมดาไม่ได้อัดคลิป เฮ้ยช่างมันเถอะ เล่นเป็นผู้เล่นสักที จะได้โชว์ฝีมือ เฮ้มาเฟียมันไม่ได้ไล่เรา มาเฟียหาดใหญ่โหดมากๆ เพราะมันเป็นเรโทรด้วยแหละ เรโทรก็คือนั่นแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อย แบบ Roblox เก่าอะ มันเป็น hitbox แบบเรโทร
You're mine.
ไอมาเฟียโซมันไอมาเฟียหาดใหญ่มันจะไล่แต่เกตไม่ได้นะ เพราะผมเจอประสบการณ์มาแล้ว เกตมันไอ้นั่นวิ่งดี
I love knocking out teeth.
โอ้ไอ
You're mine.
โอ้ไอ โอ้ แล้วมันก็ไปไล่เชสเลสกายทั้งที่มันใช้ skill ใส่ผมเนี่ยนะ
The folks some pizza after this.
โอ้ มันไอ้นั่นมันเรียกเพื่อนมาโฟกแปลว่าเพียซ่า เอ้ยเอ้ยโฟกแปลว่าเพื่อน ไม่ใช่พิซซ่า อึดก่อน ฟื้นฟูมานาแล้วก็จะวิ่งไวทีสองหนึ่งสองวิ โอเค quest เสร็จแล้ว ขอฮิวหน่อยได้ไหม คลิปจะผ่านมาสิบนาทีเนี่ย ตัดจบเลยได้ไหมฮะฮะ ช่างมันเถอะ อืม ผมรู้ว่ากินแฮมเบอร์เกอร์มันไร้ประโยชน์แต่อย่างน้อยลูกน้องของ ลูกน้องของทูคิดไม่ก็มาเฟียหรือไม่ก็เหลืออีกหนึ่งมันก็ตรวจจับเราไม่ได้ ขอฮิวก่อน อ่า อีอีรอนตายไปแล้วถึงแม้แม้สายฮิวมันต้องการแบบ เอ่อ เรียกว่ากล่องพยาบาลด้วยกันผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเรียกว่า bandage หรือไม่ก็ไอ้นั่น นี่เออ ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น ถึงแม้ตัวฮิวมันจะต้องการ กล่องพยาบาลก็เหอะแต่มันตายแล้ว สิบสิบเอ็ดนาที ไม่ควรจะนานขนาดนี้เนี่ยแค่คลิปคลิปเดียว มันบะแค่คลิป Forsaken คลิปเดียวผมคิดว่ามันไม่นานเกินสิบนาทีนะอย่างนั้นเป็นไปได้ไงอ๋อช่วยนั่นไง ช่วยคุยกันก่อนเริ่ม ในเซิร์ฟนี้ ก็กินอีกขวดหนึ่งจะให้เงิน จะให้เงินและ เอ็กซ์ พี ถ้าเกิดว่าเวลามันหมดก่อนก็จะได้แค่เงิน โอเค ถือว่าจบคลิปเลยกันเพราะมันนานเกินสิบนาทีไปแล้ว อ่ะตัดจบแต่เพียงเท่านี้ไป